สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาเป็น TV Girl ใน Roblox Brookhaven นะครับ เอาหมวกออกใส่โค้ดตามผมเลยครับ 14074193351 นะครับ ก็จะเป็นเสื้อครับ ต่อมาก็จะเป็นกางเกงนะครับ 14074215449 ถ้าใครไม่รู้ครับ TV Girl ก็คือมันสามารถถอดหัวได้เป็นผีกระสือเลยแล้วฟักบูมอัพคลิป EP 49 ครับ ครับแต่โค้ดอีกนะครับ 1407565566447 นะครับ ก็จะเป็นจอทีวีนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีหน้านะครับ 14075 6 1 1 1 7 8 6 ก็เป็นสีหน้านะครับ นี่ครับสีหน้าครับหรือใครไม่เอาสีหน้าก็ได้นะครับ ก็เป็น jetpack ข้างหลังนะครับ 14075694012 ก็เป็น jetpack ข้างหลังนะครับ นี่ครับตรงหัวเลย นี่ครับ ลองถอดจอทีวีถ้าเราถอดจอทีวี นี่ครับ หรือใครไม่เอานี่ได้ผมก็อ่านดูกัน โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับผมวันนี้บ๊ายบายครับ